ครับ อ่าความรู้สึกเนี่ยแฟนบอลเป็นยังไงวันนี้หลังจากผลการแข่งขัน
สุดยอดมากค่ะทีมไทยแบบเยี่ยมมากค่ะตอนแรกแบบที่โดนนำไปก่อนหนึ่ง
ออกมา
เออ
สูงนี่แบบหวั่นใจโอ้ยจะไหวไหมอะไรอย่างนี้
ใจแป้วแล้ว ใจแป้วแล้วเลย แต่ก็กลับมาได้
ใช่แบบครึ่งหลังความสุดยอด
พอเหมือนกับ อืมพอเหมือนกลับมาได้ลูกหนึ่งแล้วมันก็เลยแบบ
ครับ
ลื่นเลยอะค่ะ ก็เลยแบบได้เรื่อย
อ่าครับแล้วอ่ามาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพโอ้โหเดินทางมาถึงนี่ อ่ามีใครให้กำลังใจใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับในทีม
ก็
แม่และบดินทร์ค่ะ
ให้กำลังใจทุกคนนะคะทุกคนทุกคน
ให้กำลังใจทุกคน
ทุกคนเลยค่ะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ค่ะ
มาเลยมาเลย
ชนาทิพย์ค่ะชนาทิพย์สงกระสินค่ะ
ครับ
ชนาธิปคือใคร
อ๋อ ชนาธิป
สุดยอดมากค่ะน่าจะอันดับหนึ่งของประเทศไทย
นะครับ ครับ แล้วนี่เดินทางมานี่
วันนี้เกือบแบบเกือบต่อยกัน
ครับแล้วเดินทางมานี่อ่าอยู่จนจบการแข่งขันเลยหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะเรา
ไม่ค่ะคงกลับพรุ่งนี้อะค่ะ
กลับพรุ่งนี้แล้วแมตช์ต่อไปกลับมาอีก
ได้
แต่ต่อไปก็
ยังไม่แน่ค่ะมีเรียนยังเรียนอยู่เลย
ยังไม่แน่ อ๋อ เรียนอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
จุฬา
จุฬาค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอด
เสาร์หน้ามีงานบอลยังไม่มาได้ไหม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับผม โอเค แล้วเราชื่ออะไรกันมั่ง
ดาค่ะ
วันค่ะ เคค่ะ
อ๋อ ชมหน้าแฟนบอลพันธุ์แท้จากเมืองกรุงครับ ตามมาถึงโคราชกันเลยทีเดียวขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ